เมื่อท้องฟ้าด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 า เมื่อท้องฟ้ากลายเป็นสีแดง ความมืดมิด เข้ามาแทรกแซง ในยอซูที่เราเคยรู้จักคืนวันเปลี่ยนไปในพริบตา แสงแห่งดวงดาวที่หายไป เสียงกรีดร้องในท้องทะเล ความกลัวในใจเริ่มลามเข้ามา แต่เราต้องก้าวไป ข้างหน้า โอ้ โอ้ความมืดไม่เคยหยุดเราได้ แม้จะมากับเสียงร้องที่พร่ำพรันนาน เรายังมีหัวใจที่สว่างไสว ก้าวผ่านความกลัวไปด้วยกัน แม้ท้องทะเลสีครามจะเปลี่ยนไป โลกที่เรารู้จักเริ่มจะสลาย น้ำตาที่ไหลรินไม่อาจหยุดลงได้
ปริศนามรณะยอซู ตอนที่หนึ่ง ค่ำคืนที่ไม่มีดาว ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบในเมืองยอซูจังหวัดชอลลาใต้เกาหลีใต้เป็นเมืองท่าเรือที่เงียบสงบและมีธรรมชาติสวยงามท่าเรือที่พลุกพล่านไปด้วยเรือประมงและเรือพาณิชย์ชาวเมืองส่วนใหญ่ทำงานเกี่ยวกับการประมงและการค้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูร้อนที่นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมชายหาดและภูเขา ฮันซูจินหญิงสาววัย ยี่สิบแปด ปีเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีความสามารถและทำงานในห้องปฏิบัติการวิจัยลับซึ่งตั้งอยู่บนเกาะเล็กๆนอกชายฝั่งยอซูซูจินเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นหลั่งไหลในการวิจัยเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศในภูมิภาคแถบนี้โดยเธอและทีมงานได้ทำงานอย่างหนักเพื่อหาวิธีที่จะเข้าใจและทำนายการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่อาจมีผลกระทบต่อชีวิตของชาวเมือง ช่วงหลายวันที่ผ่านมาท้องฟ้าในยอซูเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีแดงเข้มในช่วงค่ำคืนและมีเสียงกรีดร้องที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ดังมาจากท้องทะเลชาวเมืองเริ่มพูดคุยถึงเรื่องนี้ด้วยความวิตกกังวลบางคนเชื่อว่าเป็นสัญญาณของภัยพิบัติบางคนก็กล่าวว่าอาจเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ ซูจินรู้สึกถึงความผิดปกติในอากาศเธอและทีมงานเริ่มสืบสวนถึงสาเหตุของปรากฏการณ์นี้เมื่อพวกเขาใช้อุปกรณ์ตรวจวัดคลื่นวิทยุเพื่อตรวจสอบทันใดนั้นสัญญาณประหลาดที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอมันเป็นสัญญาณที่มีลักษณะเหมือนการส่งข้อความจากต่างดาว ค่ำคืนที่มืดมิด คืนหนึ่งในเดือนพฤศจิกายนท้องฟ้าเหนือยอซูปราศจากแสงดาวมืดมิดและเงียบสงบอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนซูจินนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานของเธอในห้องปฏิบัติการแสงไฟจากคอมพิวเตอร์เป็นแหล่งกำเนิดแสงเดียวในห้องที่เต็มไปด้วยเอกสารและอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ เสียงคลื่นกระทบฝั่งและเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างทำให้บรรยากาศยิ่งดูลึกลับซูจินจมอยู่ในความคิดของเธอเกี่ยวกับสัญญาณประหลาดที่พบเจอเธอไม่สามารถหยุดคิดถึงความเป็นไปได้ที่ว่าสัญญาณนี้อาจมาจากสิ่งมีชีวิตนอกโลก การสืบสวน ซูจินตัดสินใจเรียกทีมงานของเธอประกอบด้วยจองฮยอนอูผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสารทางวิทยุและคังมินซอกวิศวกรอิเล็กทรอนิกส์ฝีมือดีพวกเขาร่วมกันวิเคราะห์สัญญาณและพบว่ามันเป็นรหัสที่ซับซ้อนพวกเขาต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในการถอดรหัสและแปลความหมาย เราคิดว่านี่อาจเป็นข้อความจากสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์จองฮยอนอูกล่าวขณะที่เขามองหน้าจอด้วยความสงสัย แต่มันมีความซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ทันที คังมินซอกเริ่มตั้งค่าอุปกรณ์เพิ่มเติมเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการรับสัญญาณพวกเขาทำงานอย่างหนักในค่ำคืนนั้นโดยไม่หยุดพักความตึงเครียดในห้องปฏิบัติการเริ่มก่อตัวขึ้นเมื่อเสียงกรีดร้องที่มาจากท้องทะเลดังขึ้นอีกครั้ง การค้นพบที่น่ากลัว ในขณะที่พวกเขากำลังถอดรหัสสัญญาณซูจินสังเกตเห็นบางอย่างที่ทำให้เธอหนาวสั่น สัญญาณนั้นไม่ได้เป็นเพียงข้อความธรรมดาแต่มันเป็นคำเตือนเกี่ยวกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า เราต้องหาต้นตอของสัญญาณนี้ซูจินกล่าวด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นมันอาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้เรารู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น พวกเขาตัดสินใจที่จะติดตามสัญญาณนั้นไปยังจุดกำเนิดที่อยู่ในท้องทะเลพวกเขาขึ้นเรือและออกเดินทางในคืนที่มืดมนโดยไม่รู้ว่าสิ่งที่กำลังรอพวกเขาอยู่นั้นคือความสยองขวัญที่เกินจินตนาการ คืนที่ท้าทาย คลื่นลมในทะเลเริ่มแรงขึ้นเรือของพวกเขาโยกเยกตามกระแสคลื่นซูจินและทีมงานต้องทำงานร่วมกันเพื่อรักษาความสมดุลของเรือและป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงจุดที่สัญญาณกำเนิดที่นั่นพวกเขาพบกับเรือร้างที่ลอยอยู่กลางทะเลเรือดูเก่าและมีร่องรอยการต่อสู้พวกเขาขึ้นไปสำรวจบนเรือและพบกับบันทึกเก่าของนักเดินเรือที่บันทึกถึงการพบเจอกับสิ่งมีชีวิตประหลาดจากต่างดาวที่อาศัยอยู่ใต้ทะเลลึก ซูจินหยิบบันทึกขึ้นมาอ่านใจเธอเต้นแรงเมื่อพบกับข้อความที่บรรยายถึงการต่อสู้และการหายตัวไปของลูกเรือหลายคน นี่อาจเป็นคำตอบของสิ่งที่เรากำลังเผชิญ ซูจินพูดกับทีมงานเราต้องหาความจริงและเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่อาจเกิดขึ้น ค่ำคืนนั้นกลายเป็นค่ำคืนที่ยาวนานและเต็มไปด้วยความหวาดกลัวแต่ซูจินรู้ว่าเธอต้องสู้ต่อไปเพื่อตามหาคำตอบและปกป้องเมืองยอซูจากสิ่งที่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิต